ขอเชิญชวนประชาชนเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลย์ราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินในวันเสาร์วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลย์ราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ในวันเสาร์วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาณ วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารตั้งอยู่ริมป้อมเพชรอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระอัยการในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดให้สร้างวัดนี้ขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาให้ชื่อว่า วัดทองเป็นวัดของฝ่ายวังหน้าต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็โปรดเกล้าให้บูรณะวัดนี้ทั้งหมดจึงถือว่า วัดนี้เป็นวัดประจำราชวงศ์จักรี ลักษณะสถาปัตยกรรมของวัดตัวโบสถ์จะตกท้องช้างทำให้คล้ายท้องเรือสำเภาซึ่งเป็นการเปรียบพระพุทธศาสนาดั่งนาวาธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของโบสถ์สมัยอยุธยา ภายในวัดมีจิตรกรรมฝาผนังรูปยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชต้นฉบับที่เคยเห็นกันในหนังสือเรียนวาดโดยพระยาอนุศาสตร์จิตรกร จิตรกรเอกของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกด้านบนของผนังภายในพระอุโบสถรายล้อมไปด้วยภาพเทพนมนับร้อยองค์ลอยอยู่ในวิมานที่มีขนาดลดหลั่นกันตามระยะใกล้ไกล ตามลักษณะของทัศนียภาพแบบตะวันตกที่เคยมีการวาดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ส่วนด้านล่างของผนังเป็นภาพเรื่องราวของมหาเวสสันดรชาดกและสุวรรณสามชาติ